แนวของแนวค่า ให้คุณยายไปสู่สุคติ สัมปรายภพต่อไปได้ตั้งจิตตั้งใจกราบลงครั้งหนึ่งก่อนพร้อมกันกราบลงก่อนต่อไปตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะกายกัมมัง วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินาศสันตุ
วินาศสันตุ
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
สังกาดปีเดือนไหม
สังกัปปีเดือนไม่
เจ้าผู้ใหญ่ราศี
เจ้าผู้ใหญ่ราศี
ดวงดีอันประเสริฐ
ดวงดีอันประเสริฐ
ย่ามเมื่อผู้ขา
ย่ามเมือผู้ขา
ถือขันสมมา
ถือขันสมมา
ยกขึ้นวางคิว
ยกขึ้นวางคิว
สิบนิ้วขอวันทา
สิบนิ้วขอวันท่า
ขอสมมา
ขอสมมา
คุณยายสวยปัดผา
คุณยายสวยปัฏฐา
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่
ญาติเสื้อพระวงศา
ญาติเสือพระวงศา
ย่ามเมืองภูขา
ย่ามเมือผู้ขา
ทำไปมาอันบคอง
ทำไปมาอันบ่คอง
ได้จับต้องถึงหัว
ได้จับต้องถึงหัว
ตกใจกลัวย่านสัน
ตกใจกลัวย่านสั้น
ใจสะบั้นเราเสียจิต
ใจสะบั้นเล่าเสียจิต
คิดไปมาอันบอชอบ
คิดไปมาอันบ่ชอบ
ได้ตอบถอยและเถียงครวม
ได้ตอบถอยและเถียงคว่ำ
ด้วยกายก็ด
ด้วียกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ด
ด้วยว่าจาก็ดี
ี ด้วยใจก็ด
ด้วยใจก็ดี
ี ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
รับหลังก็ดี
เจตนาก็ด
เจีตนาก็ดี
บ่ได้เจตนาก็ดี
บ่ได้เจตนาก็ดี
บาปเพราะโทโส
เพราะโทโส
บาปเพราะโมโห
บาปเพราะโมโห
บาปเพราะโลโภ
บาปเพราะโลโภ
บาปแต่โบราณกรรม
บาปแต่โบราณกรรม
บาปปีนี้
บาปปีนี้
บาปเดือนนี้
บาปเดือนนี้
บาปในเวลานี้
บาปในเวลานี้
อย่าได้มีแก่ลูกหลาน
อย่าได้มีแก่ลูกหลาน
อุกาสา
อุกาสา
ขมามะพันเต
ขมามะพันเต
อุกาสา
อุกาสา
ขมามะพันเต
ขมามะพันเต
อุกาสา
อุกาสา
ขมามะพันเต
ขมามะพันเต
อ่าให้ท่านหัวหน้าบอยสิริชัยได้อ่ากล่าวอ่าจงปากจงท่วมอันใดเคยล่วงเกินอ่าคุณยายข้าอ่าลูกวงของเฮาอ่าได้ว่าจงปากจงท่วมเอา
ยาย บอยเด้อมื้อนี้พาลูกน้องมาทุกคน มาขอขมายาย สิ่งใดที่ลูกหลานทุกทุกๆคนได้ล่วงเกิน โดยเจตนาบ่เจตนาจำได้ก็ดีจำบ่ได้ก็ดีต่อหน้าหรือลับหลังก็ตาม ขอให้ยายอโหสิกรรมให้ลูกหลานผู้เคยมาอยู่มากิน มาใช้ชีวิตอยู่นำเฮา ทุกๆคนมื้อนี้มาเคารพศพยายมาส่งยายให้ยายไปสู่สวรรค์อย่าได้ห่วง อย่าได้กังวลแล้วก็ให้อวยพรให้ลูกหลานมีความสุขความเจริญในคณะหมอลำใจเกินร้อยเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป คือพรของยายที่ได้ให้มาตลอด ตั้งแต่น้อยจนมาตั้งวงยายก็ได้เห็นหมดทุกอย่างแล้วล่ะก็อย่าห่วงให้ยายได้ไปอยู่หม่องเขาบ่ได้หาปลาบ่ได้ซื้อไปอยู่เทิงสวรรค์เบิ่งแยงลูกหลานปกปักรักษาอวยพรให้อยู่ตลอด สิ่งใดที่เฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องยายอโหสิกรรมให้ทุกทุกๆคนอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม สาธุ
อ่าท่านอ่าหัวหน้าบอยอ่าถือว่าเป็นหลานอ่าและก็หัวหน้าวง.